สวัสดีครับสวัสดียามบ่ายครับ คลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาถามว่าการขับเครนขับแบบนี้ถูกไหมนี่เนี่ยตอนนี้จะยกแล้วนะ อันนี้อ่ะ เดี๋ยวผมจะยก อันนี้นะยกกระบอกนะ เรามายกสลิงนะ จะยกกระบอกครับ เนี่ยแบบนี้ถูกไหม คือถ้าเรายกของหนักอ่ะ เราจะไม่ดึงสลิงใช่ไหมครับอันนี้ต้องถามผู้รู้หน่อย โอ้ยยังวะ เนี่ยผมใช้ สลิงจะอยู่กับที่นะไม่ได้ไม่ได้ดึงขึ้นนะครับเนี่ย ผมจะยกกระบอกขึ้น แล้วก็หมุนหมุนไปทางไหนวะ อ่าทางนี้ พอดูไปแล้วสังเกตดูอ่ะอันนี้ก็ชักประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ไม่น่ามีปัญหาเนาะ เนี่ย นี่ครับ อันนี้เหล็กประมาณนี้ครับ แล้วก็เอวเนี่ยมันจะเหมือนแมคโครเลยนะ ถ้าเราขับไม่ดีอ่ะ สามารถทำให้เอวเอวหลวมหรือเอวหักได้เนาะ ผมว่าเหมือนแมคโครเลยเนี่ย ตัวเนี้ย เหมือนแมคโครถ้าคนขับ ถ้าคนขับแมคโครแรง อาจเอวอาจจะพังเร็วครับ อันนี้ก็เหมือนเหมือนกัน คือน้ำหนักต้องให้มัน อย่าให้มันยืดไกลจนเกินไปอ่ะ วู้ อ๋อ เหมือนมันยกไปทั้งนี่เลยเมื่อกี้ เหมือนมันยกไปทั้งแท่นเลยอ่ะ แม่นบ่วะ โอ้ จริงๆเลยอ่ะ เหมือนมันสั่นไปทั้งแท่นเลยอ่ะ ฝนจะมาแล้วฝนจะมาแล้วพี่น้อง เอาเร็ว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 
เอาสามมัดเลยไหม
บอบอบอ สามมัดก็พังก่อนแล้ว เฮ้ยทำไมเมื่อกี้มันเหมือน มันโยก ไปทางนี้เลยอ่ะ อุ้ยมัน มันไม่ธรรมดาเลยนี่ มันหนักไม่ธรรมดา เอาเอาเอา เอ้ยเอ้ยเร็ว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  ฝนจะมาแล้ว ทั้งวันเลย เหล็กสองพ่วงครับ โอ้ลมมาแรงมากเลย ดูครับ ทั้งหมดนี้หกสิบตันครับ เอา ผิดด้านผิดด้าน เอ๊ะ วางแล้วนะดันเลย โอ้ หนังกันนี่หว่า ต้องระวังมากเลยครับ เออ มันไม่มีไม้มารองถึงยากเนี่ย ถ้ามีไม้มารองเหล็กอ่ะมันง่ายๆเลย ตรงนี้มันไม่มีไม้ครับมันไม่ใช่ยังไม่ถึงใช้งานครับ ติดเครื่องอยู่ประมาณ ห้าชั่วโมงแล้วมั้งเนี่ย เอาสองมัดสุดท้าย จะเป็นไทยแล้ว โอ้ยฝั่งโน้นไม่ขึ้นวะ เอาดันมาดันมา เฮ้ย เอา สุดท้ายแล้ว เอา เดี๋ยวมาดูตรงนี้นะมันมันมันดึงแรงมากเลยครับเนี่ย โอ้ ตายสิ เอาเรียบร้อย โอเคครับ โอ้โหทั้งวันครับ เหล็กสองพ่วง ให้ตายสิ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะเนี่ย เหนื่อยเลยครับ
ไปนะครับ
ครับเดินทางปลอดภัยพี่
ครับผมนะครับ
เจอกันใหม่
ครับผม
ไปไหนนี่
ไป กลับเยอะครับ
เอาเอาแป้ง
ครับผม
เขาโทรตามแล้ว
สี่รอบแล้วครับ
<laughs> สี่รอบแล้ว ครับสวัสดีครับพี่ เดินทางปลอดภัยครับ เออ ชอบมากเลยเสียงเนี้ย เอา ไป ว้า โอ้ อู้ตีโค้งไหม อู้ โอ้ ฝีมือจัด อ๋อออกตรงนั้น อือหือดิบสบายเลยครับแบบนี้ ไอ้ครับเดินทางปลอดภัยครับบ๊ายบายครับทุกท่านครับสวัสดีครับผมก็จะกลับบ้านที่กันครับ